ชายาสื่อวิญญาณตอนที่1
อาจารย์กล่าวไว้ว่าโชคชะตามิใช่ฟ้าลิขิต แต่โชคชะตาสามารถเปลี่ยนแปลงได้จากความพยายามของตนเอง ดังนั้นข้าจึงมิเชื่อในชะตาฟ้าลิขิต ข้าเพียงแต่เชื่อตนเองเท่านั้น เสียนหยินซีผู้นี้ไม่มีใครสามารถควบคุมได้
เจ้าสาวมาถึงแล้ว เจ้าสาวข้ามเตาไฟ
หิวจัง วันนี้ทั้งวันสามารถฆ่าข้าให้ตายได้เลยนะเนี่ย ก่อนอื่นหาอะไรกินให้อิ่มท้องก่อนดีกว่า ว้าว ของกินเต็มไปหมดเลย คิดแล้วน้ำลายไหล อร่อยจังเลยแฮะ แอด อ๊ะ ไม่ได้ไม่ได้ หมับ อ้าย